สองมือคุณยายหั่นอย่างเดียว สายตาจ้องเขม็ง ด้วย แว่นตาขยายอย่างดี สองมือซับบ่หยุด ซับไปเรื่อยๆคุณยายถือว่าเป็นผู้อาวุโสสูงสุดในกลุ่มส้มตำ แผนกตำก็ตำลงไปครับ อันนี้คือกลุ่มส้มตำนะครับ มื้อนี้มีงานใหญ่ ตำไปเรื่อยๆแล้วครับ
นั่นบ่
ตำส้มตำ โรงทาน
แล้วลอกเบิดละเด้ อยู่หม่องนี่
หั่นลงไป นะครับ องค์ประกอบนี่คือองค์ประกอบของส้มตำ
น้อยๆเด้อล่ะยาย
ทุกคนต่างขมักเขม้น ในการปรุง อาหารรสเด็ด ของภาคอีสาน นี่คืองานทอดเทียน วัด โนนประเสริฐวนารามนะครับนี่คือทีมแม่ครัวที่จัดทีมได้ลงตัวที่สุดนะครับ มีหลายๆคนหลายๆแผนกกำลังเฮ็ดงานอย่างขมักเขม้นกัน
นางเอกเป็นบาง
เพื่อ เตรียมต้อนรับแขก อย่างอุ่นหนาฝาคั่งในมื้อนี้ ต่อมาก็เป็นแผนก ตำกล้วย นี่ก็ซับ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  ซับกล้วย แผนกหั่นก็จะเตรียมตะหั่น นี่คือจัดที่มาลงตัวเรียบร้อยกำลังสับกันอย่างขมักเขม้นในช่วงนี้ มือกำสากอย่างแน่น ซัวลงไปในเครื่องปรุงตำมะละกอในครก อย่างต่อเนื่อง แบบบ่หยุดหย่อน สายตาส่องหาเครื่องปรุง ที่น้ำปลาลงไป เดี๋ยวหาองค์ประกอบอีก น้ำปลาร้า ตักออกมา หวดลงไป แผนกตำกล้วยก็สับทีๆอย่างรวดเร็ว ให้มันทันลูกค้า มิฉะนั้นแล้วที่บ่ทันกินกัน แผนกสับสับสับแผนกหั่นหั่นหั่น เร่งฝีมือกันอย่างรวดเร็ว ลูกค้าก็เริ่มทยอยมาต่อคิวกันอย่างอุ่นหนาฝาคั่ง เพื่อรอรับ ตำกล้วยส้มตำกัน แผนกตำก็ กำลังซั่วเครื่องปรุง ว่ากำลังจิ นัวพอดีกันหรือไป มีน้ำนัว แล้วก็ ชิมเบิ่งว่า แซ่บไป อ่าได้การ นี่ก็คือมะเฟืองนะครับ เพื่อเป็นนี่คือองค์ประกอบของตำกล้วย แผนกตำกล้วยนะครับต้องการ สับปะรด สับปะรดสับ ละเอียดนะครับเพื่อเป็นองค์ประกอบของการตำกล้วย คุณยายวางมือ แล้วก็หันหน้าขึ้นมามองลูกค้าแล้วก็ยิ้ม ในการตำมะละกอแต่ละครั้ง ที่ขาดสิ่งนี้บ่ได้ ถ้าขาดสิ่งนี้ไปแล้วรสชาติส้มตำก็จะเปลี่ยนแปลงทันที สิบ่มีความกลมกล่อม นั่นก็คือ มะกอก แม่ค้าแต่ละ กลุ่มก็จะ ต้องการรสชาติแตกต่างกันไป แต่ในที่นี้ขาดไปก็คือมะมะกอกนี่เอง ต่อมาก็มันกล้วยสับ กล้วยปลากล้วยสับ ละเอียดเรียบร้อย ช่วงนี้ก็องค์ประกอบ ใกล้จะครบแล้วในการ ตำมะละกอหรือว่าส้มตำ ส่องเข้าไปใกล้ๆก็กินออกมา กำลังเฮ็ดให้น้ำลายกำลังจิต เริ่มทยอยเป่ง ออกมากันแล้ว กินก็เข้าจมูก ส่งอีกเป็นกลิ่นที่ น่าสนใจเสียเหลือเกิน แม่ค้าก็อดชิมบ่ได้ ชิมแล้วก็โอ้ขาดสิ่งหนึ่ง โอ้นี่ก็คือ กระปูดองนั่นเองโอ้ขาดไม่ได้ตัวนี้ ของมักของหลายๆคน ใส่กับประมาณสี่ห้าตัว แล้วก็ซั่วซั่วซั่วให้เข้ากัน ในที่สุดก็พร้อมเสิร์ฟให้ลูกค้า อย่างเต็มที่ ต่อมาก็จะเป็นตำกล้วย ซึ่งตำกล้วยนี่
ปลาร้าก็มีเด้
ยิ่งมีกลิ่นรสชาติที่น่าให้น้ำลายไหลเสียเหลือเกิน ถ้ายังขาดน้ำปลาร้า แม่ค้าก็นำมาใส่อย่างเต็มที่ สองสับพี่ใหญ่สามสับพี่ใหญ่ละ โอ้เห็นแล้ว
แซ่บได้เหรอหวานหวาน
เห็นสีสันแล้ว
ยอดแล้ว
น้ำลายไหลพี่น้อง
แปลก
เบิ่งไปนำบรรยายไปนำ กลืนน้ำลายไปนำ แล้วท่านผู้ชมแล้วครับมีความรู้สึกแบบใด ได้กลืนน้ำลายกันบ้างหรือบ่
ซิมบ่ตำกล้วยนี่ติ
สำหรับผู้ที่ทายอยู่นี่ก็พูดแล้วล่ะนะครับรู้สึกว่า หิวข้าวขึ้นมาทันทีแล้ว
โอ้ยเป็นนอน
อยู่ด้านหลังผมนี่ก็รู้สึกว่าต่อแถวกันยาวเหยียดละ
เออผู้เสีย
เพื่อจะมารอรับเอาตำกล้วย คกนี้กัน อดใจรอ โดนเติบเด้อข้างหลังก็ได้ เพราะคิวยาวเสียเหลือเกินพี่น้องครับ ท่านผู้ชมนะครับมีความคิดเห็นประการใดนะครับก็ทักเข้ามาทั้งท้ายคลิปกันนะครับคอมเมนต์เข้ามานะครับ ยินดีตอบทุกคอมเมนต์ทุกคนนะครับ นะครับ ฝากช่องนะครับฝากช่องบ้านสามโคกของบ้านสามโคก channel กันเลยเด้อทุกคน
ยายนั่นบอกว่าอันมื้อนไปเด้อวัดหยังก่อน
เป็นช่องเล็กๆน้อยๆ
วัดหยังก่อน
ขอกำลังใจจากพ่อจากแม่จากพี่จากน้องญาติมิตรสหายทุกท่านนะครับ
วัดด่านทรง
เพื่อเป็นกำลังใจให้กัน
ไปว่า โอ้มีแล้ว
น้ำลายไหลวะ
น้ำยาใหญ่บ่อ้าย
น้ำลายไหลวะ
ทั้งทายทั้งอื่นทำได้อย่างเงี้ย
เห็นไหมค่ะซีมกับน้ำยาใหญ่อะเลย
จริงนะวะสุดยอดเลยวะ
ครับตอนนี้ก็รู้สึกหิวข้าวแล้วครับอำลาพระจากกันไปสักก่อน หากินข้าวกินน้ำกันนะครับ
เรื่องใดก็แซ่บสุดเทียนล่ะคิดว่า
ให้ทุกคนโชคดีโชคมาทุกคนกินข้าวแซ่บนัวทุกคนสวัสดีครับ